สวัสดีครับผู้ชมครับพบกับผมช่างตุ่นอีกแล้วนะครับวันนี้ผมอยู่กับ Benz GLC สามร้อยอี ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นโฉม facelift แล้วด้วยนะครับคันนี้ก็มาติดตั้งเต็มชุดนะครับ รวมถึงชุดลำโพง Ground Zero นะครับขุมพลังอย่าง Audison Forza นะครับตัวนี้กำลังวัตต์เต็มมากแล้วลูกค้าบอกว่าเบสกลัวไม่สะใจนะครับเบิ้ล sub Audison สิบ นิ้วเข้าไปอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับเพื่อให้คุณภาพเบสเนี่ยเต็มคันรถมากยิ่งขึ้นนะครับก็ลำโพงตรงรุ่นคงไม่ต้องห่วงกันแล้วนะครับก็เข้าช่องเดิมนะครับแล้วก็ขับด้วย Audison Forza นะครับและที่สำคัญคันนี้เป็น Burmester มาแล้วด้วยนะครับเราก็เอา Audison Forza เอ พี แปดจุดเก้า ตัวนี้นะครับซึ่งตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเข้าไปฟังกันนะครับว่าคุณภาพเสียงด้านในจะเป็นยังไงกันบ้าง
朋友越来越多，
โอ้โหนักร้องชัดมากเสียงต่ำสุดยอดนะครับเดี๋ยวพาไปฟังเบสกันอีกเพลงหนึ่งครับเพลงนี้ครับ
但是寂寞并不因此而少一点。
เน้นๆ หนักแน่น up front มากๆเลยนะครับ แล้วยิ่งมี sub แบบนี้ด้วยหนักกว่าเดิมสองเท่ากองนี่เคาะอยู่ข้างหน้าเลยนะครับเพราะว่ามีแปดนิ้วอยู่ข้างหน้าแล้วคู่หนึ่งแล้วด้วยนะครับ แล้วเติมความลึกด้วยตู้ลึกมากๆเลยครับคันนี้ ครับตอนนี้ Equalizer เรายังไม่ได้ปรับอะไรนะครับกลางแหลมเอาไว้เท่านี้ให้ลูกค้าเล่นได้เลย สุดยอดครับ ก็ ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่มีเบนซ์นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับอยากจะแต่งเครื่องเสียงแบบไหนหรือว่าเป็นรถรุ่นใหม่ๆต่างๆนะครับก็ปรึกษาทาง Mirage เราได้นะครับเรายินดีให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำรับรองว่า คุ้มค่าทุกราคาไอ้คุ้มค่าคุ้มราคาทุกชุดนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพงานติดตั้งระดับ World Champion อย่างเราไม่ต้องห่วงนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมช่างตุ่นขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ